สวัสดีนักเรียนชั้นป.6 ที่น่ารักทุกคนค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับคุณครูเกล้าอีกแล้ว ในรายวิชาภาษาไทย วันนี้เนี่ยคุณครูก็มีความรู้เกี่ยวกับคำกริยามาฝากนักเรียนกันค่ะ ถ้านักเรียนทุกคนพร้อมแล้วนะคะ เราไปเรียนกันเลยค่ะ คำกริยานะคะ หมายถึงคำที่แสดงอาการ การกระทำหรือบอกสภาพของคำนาม หรือคำสรรพนาม เพื่อให้ได้ความค่ะ เช่นคำว่ากิน เดิน นั่ง นอน เล่น จับ เขียน อ่าน เป็น คือ ถูก คล้าย เป็นต้นค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ น้องวิ่ง คำว่าวิ่งเนี่ยเป็นคำกริยาค่ะ มาช่วยแสดงอาการของคำว่าน้องนะคะ พอมารวมกันแล้วก็จะได้ข้อความที่เป็นใจความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ แมวเดิน คำว่าเดินก็คือคำกริยาเช่นเดียวกันค่ะ มาแสดงอาการของแมวนะคะ ว่ากำลังทำอะไรอยู่ คำกริยานะคะ มีทั้งหมด 4 ชนิดด้วยกันค่ะ ได้แก่ สกรรมกริยา อกรรมกริยา วิตัตถกริยา และสุดท้ายนะคะ กริยานุเคราะห์ค่ะ เรามาดูที่กริยาชนิดแรกกันก่อนค่ะ ก็คือสกรรมกริยา หรือกริยาที่ต้องมีกรรมมารองรับนะคะ เพราะว่ากริยานี้เนี่ยไม่มีความสมบูรณ์ในตัวเองค่ะ เช่น ประโยคที่ว่าฉันกินข้าว ข้าวนะคะ เป็นกรรมที่มารองรับคำว่ากินค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าไม่มีคำว่าข้าวนะคะ แล้วเป็นประโยคฉันกินเฉยๆเนี่ยเราก็จะไม่ได้ใจความที่สมบูรณ์ แล้วก็ไม่เข้าใจในข้อความนั้นนะคะ ก็เลยต้องมีคำว่าข้าวมาเป็นกรรมรองรับค่ะ ต่อไปนะคะ เขาเห็นนก ก็เช่นเดียวกันค่ะ นกนะคะ เป็นกรรมที่มารองรับคำว่าเห็นค่ะ พอมารวมกันแล้วนะคะ ก็จะได้ใจความที่สมบูรณ์ก็คือเขาเห็นนกนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะ อกรรมกริยาค่ะ เป็นกริยาที่ไม่ต้องมีกรรมมารองรับ ก็สามารถได้ใจความที่สมบูรณ์ได้ค่ะ เช่น เขายืนอยู่ และน้องนอนนะคะ ไม่ต้องมีกรรมมารองรับเลยนะคะ ก็เป็นใจความที่สมบูรณ์ค่ะ ชนิดที่3นะคะ ก็คือวิตัตถกริยา เป็นกริยาที่ไม่มีความหมายในตัวเองนะคะ ใช้ตามลำพังแล้วเนี่ยก็จะไม่ได้ใจความค่ะ ก็เลยต้องมีคำอื่นนะคะ มาประกอบจึงจะได้ใจความ คำกริยาพวกนี้นะคะ เช่นคำว่าเป็น เหมือน คล้าย เท่า คือค่ะ เรามาดูตัวอย่างประโยคกันนะคะ เขาเป็นนักเรียน คำว่าเป็นนะคะ เป็นวิตัตถกริยาค่ะ มาทำให้ได้ใจความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ เขาคือครูของฉันเองค่ะ และสุดท้ายนะคะ กริยานุเคราะห์ ก็คือคำกริยาที่ทำหน้าที่ช่วยคำกริยาสำคัญในประโยคให้มีความหมายชัดเจนยิ่งขึ้น ได้แก่คำว่า จง กำลัง จะ ย่อม คง ยัง ถูก นะ เถอะ เทิน เป็นต้นค่ะ ยกตัวอย่างประโยคนะคะ นายดำจะไปโรงเรียน คำว่าจะเนี่ยมาเป็นกริยาช่วยนะคะ ซึ่งกริยาหลักก็คือคำว่าไปนั่นเองค่ะ พอมารวมกันแล้วนะคะ จะได้ความหมายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปนะคะ เขาถูกตี คำว่าถูกนะคะ ก็มาทำให้ใจความในข้อความนี้นะคะ มีความหมายที่ชัดเจนยิ่งขึ้นเช่นเดียวกันค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับคำกริยา เป็นยังไงกันบ้างคะ ยากไหมเอ่ย ถ้าไม่ยากนะคะ หลังจากเรียนแล้วเนี่ย เรามาลองฝึกสมองลองทดสอบกันดีกว่าค่ะ ข้อแรกนะคะ ข้อใดคือคำกริยาคะ คำตอบที่ถูกต้องนะคะ ก็คือข้อขอไข่ค่ะ คำกริยาคือคำที่แสดงอาการของคำนาม หรือคำสรรพนามค่ะ ข้อที่2นะคะ คำกริยาแบ่งได้กี่ชนิดค่ะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้ก็คือข้ององูค่ะ คำกริยานะคะ แบ่งได้ทั้งหมด 4 ชนิด ได้แก่อกรรมกริยา สกรรมกริยา วิตัตถกริยา และกริยานุเคราะห์ค่ะ มาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ สุนัขของโต้งเห่าเสียงดัง เป็นกริยาชนิดใดคะ คำตอบที่ถูกต้องของข้อนี้นะคะ ก็คือกอไก่ค่ะ อกรรมกริยา เอ๊ะ แล้วคำไหนคะที่เป็นคำกริยา คำว่าเห่าใช่ไหมคะ นักเรียนอาจจะสงสัยนะคะว่าคุณครูคะมันมีคำที่อยู่ท้ายคำว่าเห่า มันไม่ใช่กรรมหรอคะ คำว่าเสียงดังนะคะ ไม่ใช่กรรมค่ะ แต่เป็นคำวิเศษนะคะ ที่มาขยายคำว่าเห่า ให้ได้ใจความที่ชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเนื้อหาเกี่ยวกับคำกริยา นักเรียนได้ทำแบบทดสอบย่อยกันไปแล้ว เป็นยังไงกันบ้างคะ ตอบถูกกันทุกข้อไหมเอ่ย ถ้านักเรียนตอบถูกนะคะ ก็ปรบมือดังๆให้ตัวเองหน่อยค่ะ เก่งมากๆเลยนะคะ ต่อไปเรามาทำแบบทดสอบจริง 10 ข้อ 100 คะแนนกันเลยค่ะ ให้นักเรียนนะคะ สแกนที่ QR code ด้านหน้าจอเลย สุดท้ายนี้นะคะ คุณครูก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนนะคะ ที่ได้เข้ามาเรียนในวันนี้ ต่อไปเราจะได้พบเจอกับคลิปดีๆอะไรบ้าง ก็ให้ตั้งตารอกันนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว คุณครูขอลานักเรียนทุกคนไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย